สวัสดีครับผมเป็นจากพี่ดอกครับผม วันนี้ เพิ่งไปวิ่งมาครับ <laughs> ดูสภาพความคึกครื้น แหมดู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  ดูดู มันฟิตเหลือเกินมันวิ่งมาสามรอบแล้วเนี่ย ดูดูดู เอาแล้วแล้วแล้ว ฟิตมาก ฟิตมากสุดๆอ้วนโอ้โอ้โอ้ ไหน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  ดูดิโชว์โชว์ความฟิตให้พ่อดูหน่อยโชว์ความฟิตหน่อย อ่ะโดดโดด โดด โดดดิโอ้มันนั่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้กัน อึ๊บอ่ะ อ่ะนั่งลง อ่ะ แหมฟิตจริงๆลูกชายคนเนี่ยมันฟิตอย่างเงี้ย มามาได้เวลากินขนมเนี่ย เลื่อนออกไปหน่อยได้ไหม อ้วนชอบใกล้ชิดเกินไป วันนี้เราจะกิน รสมะม่วงครับนี่ <laughs> ลิ้นนี่แบบ โอเค อ่ะ อุ้ย กลิ่น กลิ่น มันเป็นกลิ่นมะม่วงเลยครับหอมมาก <laughs> มันเป็นกลิ่นมะม่วงแบบหอมมากครับ คือแบบเหมือนจะไม่ทันใจ เหมือนจะไม่ทันใจอ้วนละ นั่งรอนั่งรอ อ้วนนั่งรอ นั่งรอก่อน นั่ง อืมกลิ่นหอมมะม่วงมากครับ สมละที่เป็นรสมะม่วง อารมณ์เหมือนแบบ มะม่วงกวนอะ <laughs> มันมัน มันกลิ่นมันออกอย่างนั้นจริงๆเลยนะ อันนั้นมัน เป็นเหมือนมะม่วงแผ่นอะกลิ่นเหมือนมะม่วงแผ่นอะ อ๋อไอ้อ้วน แกก็จะหิวเกินไปละ อืม น้ำลายเอาชิ้นสุดท้ายพอละ นั่งลงดีๆ อืม อืม อ่ะไปเข้าบ้าน เดี๋ยวพ่อขอไปล้างมือกันน้ำลายเต็มเลยโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับไปเข้าบ้านกัน